สวัสดีครับนี่คือ LifeAfter นะครับผมก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชีย Global นะครับผมก็เพิ่งจะกลับมาเล่นเนาะโอเค ไม่เสียเวลาเลยนะครับผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะ แต่ก่อนผมมีเซิร์ฟเวอร์นะครับตั้งแต่เล่นที่ เซิร์ฟจีนแล้วนะครับก็ยังอยู่นะครับมิสกาอะไรมิสกาทาวเวอร์ทาวอ่ะเลือกเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกันนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าสนุกซีรีส์นี้น่าจะยาว นะครับเดี๋ยว ตัวละครก่อนนะครับน่าจะเอาเป็นผู้ชายกันเพราะเราเป็นผู้ชายเนี่ย ทรงผมนี้เอาเป็น hard หน่อยนะเอ้ยทรงนี้ก็ได้ เฮ้ยได้ว่ะ โอเคเดี๋ยวลองมาตั้งชื่อกันนะตั้งได้ไหม2ตัว ไม่ได้นะครับก็2 ถึง 9 2 ถึง 7ป่ะ โอเค โอเคได้ครับแล้วก็ขอให้เลือกสัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยง นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อปอกคอ เอาปอกสีฟ้าแล้วกันนะ อันนี้เป็นเอาตัวสีไหน ใช่หรือเปล่า มีลาบราดอร์ด้วย นี่มันพันธุ์อะไรเนี่ย พันธุ์นี้แล้วกันนะ โอเค ชื่อเจ้าปักนี่แหละ <laughs> ที่เกียจตั้งชื่ออ่ะโอเคนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเวอร์ชันภาษาไทยนี่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ แต่ถ้ามาในผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าตัวหนังสือนี่จะอ่านได้หรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาษาอังกฤษนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับถึงจะอ่านไม่รู้เรื่องก็เถอะ <laughs> มี Survival Diary ด้วยนะครับ Lion อ๋อเขาให้เราขี่เขาให้เรานี่ Start Looking Story Enjoy เราต้องเลือกอะไรอ่ะ คือเขาอยากให้ถามว่าเราจะเริ่มเนื้อเรื่องไหมผมไม่อยากเริ่มผมต้องตอบอะไรเนี่ย Think about it เหรอ Enjoy มัน start tutorial answer question อันนี้คืออะไร โอเคงั้นเรา enjoy ไปเลยแล้วกันเนาะ นะครับ go alone co-op mode นะครับมี co-op กับ go alone นะครับผมน่าจะเลือก co-op แล้วกันเนาะ เพื่อนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ โอเคงั้นเอาโลนแล้วกัน <laughs> โอ้โหไม่รู้จะเลือกอะไรเนาะ จริงๆก็เพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ โอเคก็อย่างเดิมนะขี่หนีซอมบี้ เดี๋ยวเราก็ต้องมาบุกตะลุยกับ เจ้าหมาตัวน้อยเนี่ยมันจะเห่าทำไมเนี่ย มันก็หัดให้เรายิงนะครับ มันก็เป็นยิงยากๆยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> คืออันนี้ผมปรับเป็น gyroscope นะครับคือปรับสุดแล้วนะแต่ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้ gyroscope ค่อนข้าง จะ หนาเรื่องนะคือ เวียนหัวว่ะ โอเคเขาตัดฉากดีแล้วแหละไม่ตัดฉากผมตายแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วรถก็จะประสบอุบัติเหตุปื้ม เรียบร้อยครับระเบิดมันรอดได้ไงวะจริงๆด้วยความจริงแล้วเราไม่น่าจะรอดนะ แต่คือเรารอดได้ไงวะเนี่ย โอเค อย่างเดิมนะครับเราก็ต้องมาเอาเสบียงเอาอะไรเนี่ย เหมือนเป็นแท็บเล็ต <laughs> เรียกว่าแท็บเล็ตแล้วกันนะครับ สไลด์ activate initial analyze ID load เรียบร้อย นี่แฮกเป็นของตัวเองเลยไหมเนี่ย โอเค บอกเกี่ยวกระเป๋านะครับผม มีกระเป๋านะผมจะเก็บขึ้นมา พีคออเลยแล้วกันมันมีอันเดียว โอเคเขาบอกให้กดตรงนี้นะครับ Tab Enter Duo นะครับ แล้วก็ กดที่ Med Kit นะครับคือ จะรักษานะเพราะว่าตอนนี้เลือดของผมมี80นะครับ โอเคมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะ อ้าวเดี๋ยวนะ what เมื่อกี้มาไม่เจอลุงแล้วลุงมาได้ไงนี่ ช่วยลุงช่วยลุงอย่าให้แต่ลุงช่วยเราเฮ้ย เราไม่อยากเห็นฉากจุดจบของลุงอีกว่ะ นี่เรากลับมาเล่นเราต้องไม่เห็นจุดจบของลุงอีกแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวมาสนทนากับลุงนะครับ ดีใจที่ได้เจอดิ ก็สนทนากันไปเนาะ ก็เป็นเนื้อเรื่องเดิมๆเลยครับ โอเคก็จะสอนให้เราในการที่จะหาวัตถุดิบในการฟาร์มนะครับ ก็ฟันต้นไม้แหละโอ้ย โอเค วูดนะครับ หา wood วูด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  อันนี้ก็น่าจะเป็นหินเนาะ อ่ะนั่งเป็นอันนี้ ถึงจะขุดได้นะครับต้องเอา pick มาขุดนะ ไม่อยากเอาไอ้ขวานมาขุดต่อให้มันขุดได้ผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกจริง อันนี้ใช้มือนะครับ กดสลับปุ๊บโอเคเดี๋ยว โอเค ก็ติดสลับแล้วมันต้องหายไม่ใช่หรอ เขาบอกไปที่เมคนะครับเพื่อ ส่งเพื่อสร้างก็คราฟนั่นแหละเนาะ มีการโครงการคราฟนะครับคราฟมีดได้นะครับตอนนี้ผม โอเคเดี๋ยวผมคราฟมีดกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเค นี่มา มีมีดแล้วตอนนี้ เก็บใบ herb อีกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้ทำ med kit อยู่นะครับ ไม่ใช่ herb มันคือใบอะไรวะ ช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยววิ่งกลับมาหาที่ลุงนะครับเดี๋ยวลุงจะสอนวิชาใช้ชีวิตกับเรา โอเค จัดไปครับลุง ไปต่อลุงจะให้เราไปไหนเนี่ย โอเคมาเงี้ยเหรอ ไงต่อ อยากให้ผมคุยกับหมานี่นะ What เราต้องมาไปคุยกับหมานะครับหมาน้อย โอเคเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นนะครับ แต่ก่อนจะขึ้นนะครับขอฟาร์มสักเล็กน้อย คุยกับหมาไม่เลิก เดี๋ยว ต้องกลับไปหาลุง คือเราต้องให้ลุงมาล่ะ ผมขึ้นคนเดียวไม่ได้ลุง มาช่วยหน่อยดิ คุยกับหมาเสร็จแล้วใช่ เพิ่งเจอหมาเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้หมาเราหายเหรอ เฮ้ยลืมดูอ่ะ หมาตัวเองหาย What วัตถุดิบก็เยอะนะครับแต่ฟาร์มไปก็สุดท้ายมันก็ reset เหมือนเดิม โอเคขอขึ้นหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ไปเร็วๆเพื่อน อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับตอนนี้คือผมก็ปรับกราฟิกสูงสุดเนาะ ลุงจะให้เราไปไหนต่อเนี่ยลืม Push down leader เดี๋ยวนะ อะไร คือผมขึ้นแล้วต้องมาบอกลุงใช่ไหมเนี่ย โอเค มา ยังไงต่อลุง มันจะมาใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยนี่มันยาเมดคิด yes oh shit อุ้ย ลุง มายังไงเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว What ผมสู้ได้ทีละตัวลุงยิงเร็วๆยิงเร็วๆลุง ไม่มีอาวุธให้มั่งวะ โอ้ shit shit อ๋อลุงบอกให้ไปจะอยู่ทำไมเนี่ยโอ้ shit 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 ไปดิ เดี๋ยวเราต้องไปไหนนะลืม โอ้ เกือบไม่รอด โถ่เดี๋ยวตัวบ้าอะไรมาอีกแล้ว ตัวเดิมครับ ตัวเดิมมาอีกแล้ว ไม่ จะเล่นกี่รอบกูกลัว <laughs> ลัน วิ่งหนีสู้อะไร ไม่รู้มันเดินช้าเลยมันอะไรนะทำไมมันเดินไม่ทันเราผมวิ่งช้ามากเลยนะ คือนะว่าผมวิ่งช้ามากนะครับ ลุงไปแบบเร็วมาก อ๋อ ผมทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวลุง นี่จะบอกจะหยุดอะไรไม่คิดจะบอกมั่งกันเลยเหรอฮะ ก็วนหาอยู่แสงที่จะให้เราเดินต่อไปนี่คือตรงไหนนี่ โอเค ไปกันต่อครับตอนนี้รู้ตอนนี้ผมอยู่เมืองไหนนะเดี๋ยวผมหิ้วก่อนแล้วกันนะ โอเค เต็มเลยว่ะอุ้ยดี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  ทีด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 ีที สวัสดีครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อย่ามาแตะตัวสั้น แม่ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วแหละมา มีดครับ <laughs> มีดมึงยิงลุงใช่ไหมกูยิงมึงกูฆ่ามึงเหรอเว้ยเพื่อน อย่ายิงลุง อย่ายิงลุงสิวะ เดี๋ยว เฮ้ยมี shotgun มา shotgun กระสุนอยู่ไหนนี่ โอเคนี่มันอะไรนี่ ไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงกระสุนโอ้โห Reloading อุ้ยจอ Reloading อุ้ยจอ Reloading อุ้ยจอ Reloading เอ้านี่มันอะไรนี่ ว้าว What the hell เอาหมดแล้วครับจังหวะนี้อะไรมาฟรีเอาหมด เดี๋ยวดูก่อนเขาจะให้เราไปไหนต่อ ซอมบี้ก็ยังไม่มา ไม่ตรงไม่ติ๊กไม่ทั้งไม่ถามสุขภาพสักคำ ลุง กดตัวไหนต่อเนี่ยอ่านแป๊บ คาบอะไรบาริเคดอ่ะอ๋อเหรอ sorry ลืมดู ผมลืมดูลุง sorry ไม่อ่านภารกิจสักนิดเลย เล่นอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ ลุงกระเดือบดิ อ่ะผูกแป๊บผูกมันแป๊บ โอเคพอยัง เดี๋ยวนะต้องทำอีกอันปะเนี่ย น่าจะต้องทำอีกอันนะดูจากทรงแล้วเนี่ย อีกก็อีกสิวะ จัดไปลง เอาให้ชัวร์ๆนะ จะได้รู้สึกปลอดภัย เดิบไอ้หมาน้อยมึงเดิบดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอ้ยนั่นแหละสวย ลองสักสองอันน่าจะโอเคอยู่ โอเค เดี๋ยว <laughs> ลุงบอกเดี๋ยวลุงจะแก้ไข ลุงจะแก้ไขเรามันมาจากไหน ชอบจริงๆเลยระยะไกลเนี่ยมึงไม่ตายเนี่ยมันคืออะไร มาเลยแล้วกันมาใกล้ๆนี่ โอ้โห เดี๋ยว ลุงอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะซ่อมไปก่อน อ๋อ reload ทีปะ กดปุ่มอะไรเนี่ยเขาให้ reload มีปะเนี่ย อ่ะขึ้นได้ยังขึ้นได้ยังลุง โอ เคลุงเป็นช่างซ่อมซ่อมได้ทุกอย่างเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ก็มาดีครับมาเยอะๆเลยโอ้มาน้อย อ่ะ โอ้ย เกลียดใจโลสโคปที่สุดเลยแบบนี้นะ หลวง เสร็จยังนี่ เสร็จหรือยัง ไม่ชงไม่ใช้แล้วใจโรสโคปช้าป่ะ มันไม่เซนซิทีฟพอ นี่ โอเคเรายิบ เราอย่าลืมอะไร นี่เก็บกระสุนด้วยนะครับผม <laughs> ความคุ้มค่าต้องมากับทุกคนนะครับ โอเคขึ้นไปไอ้หนู มาแล้วมันมาแล้วลุง ไม่ได้ไปไหนสักทีละกูนี้ และเขาสองคนก็ไม่ตายกับหมาตัวน้อยทีหนึ่งครับตกน้ำครับ คือความเหนียวกระด้างของลุงแกกับผมเนี่ยมันคืออะไรกัน <laughs> โอเคครับก็ มันยาวหรือยังวะคลิปเนี่ย ผมว่าน่าจะยาวเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน ไม่มีเวลาบอกเลยว่าอัดไปกี่นาทีแล้ว โอเคสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลัวมันยาวเกินไปนะขี้เกียจดูเนาะ ไป เอานึกว่าให้ขุดหินไม่ใช่เหรอ ไม่เล่นนานก็ลืม นี่มันบ้านร้างนะลุงลุงนี้ผมมาปล้นเหรอ ก่อนเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ คุยกับลุงก่อนแล้วกัน เออาเออาก็คุย อันนี้มันก็ดีนะแต่มันรู้สึกจะ เราจะต้องซ่อมครับลุงครับ ไม่รู้ว่าไม้ผมพอหรือเปล่านะลุง เขาบอกว่าอะไรต่อ ลุงน่าจะไปรออยู่ข้างบนปะเนี่ย ลุง รอสวัสดีครับลุงไปไหนเนี่ย ลุงหายอีกแล้ว โอ้ยเป็นปริศนาจริงๆเลยลุงแกนี่ฮะ หาตัวยากจริงๆเลย โอเคลุงให้ลงไปข้างล่างนะครับไม่รู้ลุงไปตกปลาหรือเปล่านะ <laughs> รู้ดีใจโลสโคปอ่ะมันไม่เหมือนกับธนูหรือว่าสไนมันซูมไม่ได้ มันไม่มีซูมไง เลยเป็นอะไรที่ผมก็ไม่โอเคเท่าไหร่ เอามาตรงไหนอะตรงนี้เหรอโอเคโอเคครับ ได้ครับลุงได้ อ่ะ message box โอเค open ปึ๊บพีคอจบปิง สุดยอดไปเลยครับ คุยกับลุงอีกแล้ว อ่ะ <laughs> ยาวๆเลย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 มันคลิปมันยาว ไปลุงไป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  เดี๋ยวมันตามมาอีกนะไอตัวยักษ์นะ ไม่ชอบมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปนะลุงนะ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ น่าจะได้มาซ่อมบ้านอีก ลุงก็แกก็ขึ้นไปรออยู่บนบ้าน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอเคเขาบอกบิวนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้เหรอ เอาไม่จะบอกให้กดทำไมนี่ โอเค เราน่าจะต้องสร้างนะ ตามที่ออเดอร์เข้ามานะครับ เมื่อเราเป็นช่างบ้านนะครับ เราก็ต้องสร้างตามออเดอร์ คือแต่สร้างไม่ครบนะครับ เพราะว่าไม้น่าจะไม่พอ โอเค จะรีบเคลียร์ภารกิจให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะ Sorry story โอเค เป็น เขาเรียกว่าทีอะไรวะ มีผุมีพังปะเนี่ย ฮะ โอเค เสร็จแล้ว ไงต่อครับลุง เร็วๆ มา ได้หมด ได้หมด จังหวะนี้ได้หมด ขอแค่เธอบอก ฉันพร้อมที่จะทำตาม ไหนต่อ หายวับกับตานี่ตี แน่ เอาอีกแล้ว ลุงแกหายอีกแล้ว ไม่ จะซ่อม เดี๋ยวซ่อมกำแพงแป๊บนะครับ เขาบอกว่า เราต้องอะไรนะ make a door on the material โอเค น่าจะต้องทำประตูแล้วนะครับ ดูก่อนนะฮะ มี ประตูมันสร้างได้ปะเนี่ย มันก็สร้างไม่ได้นะ เดี๋ยว ก็ต้องทำยังไงต่อ เดี๋ยวนะ คือปกติแล้วเนี่ย มันจะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ผมคิดก่อน ลืมไปแล้วมันให้ทำอะไรวะ สร้างประตู จากวัตถุดิบ What อันนี้มันก็เป็น barricade เขาไม่ได้ให้เราทำ barricade นี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราวิ่งหาวัตถุดิบก่อนนะฮะ วิ่งหาตัวงงแล้วตอนนี้ลุงให้แกลุงแกให้เราทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ คือ <coughs> มันเป็นหนึ่งในเกมที่มันไม่มีเส้นทางอะไรบอกเลย เดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ว่ามีกล่องหรือเปล่า ว่ามีกล่องหรือว่า airdrop ส่งมาหรือเปล่า ลุงแกไม่ได้ตกปลา ลุงแกไปไหนวะ คิดก่อนนะ Opposite อะไรต่อเนี่ย ผมต้องไปยังไงวะเนี่ยทุกคน ผมคิดไม่ออกแล้วอะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องไปทำอะไรสักอย่างกับชั้นบนวะ คือมันไม่ อ๋อ นี่เหรอ ไม่สามารถลบได้อ้าว ไม่ลบแล้วกูทำอะไรล่ะเพื่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้ผมทำอะไร โอ้แต่ละโอเคน่าจะบริเวณนี้แหละครับ อ๋อนี่ไงโอ้ โง่ตั้งนานปะโถ โอเคกดรับมานะครับแล้วก็ มาที่ตรงนี้ อ้าวไม่ใช่ อ๋อนี่ไงมีแสงขึ้นแล้ว นะครับน่าจะกดบิวเนาะ กดประตู แล้วก็กดถูก ใส่รหัสด้วยนะครับ111111 แจมโป เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนรหัสเปิดประตู โอเค ต่อไปลุงบอกมานี่ เองมานี่ เองมานี่ดิ ขุดหินเหรอลุง อ่ะมันก็ถูกแล้วจะเปลี่ยนทำไมวะเนี่ย สร้างไอรอน สร้างอะไรสักอย่างแหละเราเดี๋ยวอ่านก่อน เฮ้ยนี่ไง มีของมาเต็มเลยคือฟาร์มทำไมให้เหนื่อยเนาะ โอ้เหงื่อออกว่าร้อน ร้อนนี่โลกจริงเนี่ยไม่ได้ร้อนนี่เกมหรอก ฟาร์มโอเคฟาร์มก็ฟาร์ม นี่ครับยังไม่ใช่ เนื้อเรื่องไม่ใช่ตัวเกมจริงนะครับมันก็เป็นการตะลุยเนื้อเรื่องก่อนเนาะ มันก็จะมีแสงขึ้นนะครับก็จะมีของมากมายมาเต็มเลย แต่คือจริงๆอ่ะอยากได้อาวุธ <laughs> คือจริงๆอ่ะอยากได้อาวุธเว้ย พวกนี้ไม่อยากได้เลย นี่ครับ ให้สร้างอะไรนี่สร้างปืนเหรอ ว้า ไม่ได้นะครับ มุมขาด อีกนิดนึงนะอีกประมาณก้อนนึงอ่ะ ทำไมผมไม่ตีมันเสร็จเลยวะ โอ้ย โอเค กลัวกระเป๋าเต็มก่อนทุกคน น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่าใกล้จะค่ำแล้วนะ คือค่ำแล้วผมว่างานต้องเข้าแน่นอน งานเนี่ยแหละเข้าผมเนี่ยนะ โอเคสร้างอาวุธครับ อ่านไม่ออกครับเดาไปงั้นแหละ มันก็ได้ซะงั้นก็ดีไป <laughs> ก็ดีไป เขาบอกว่าไปที่กล่องอาวุธ แล้วก็ เปิบเติมกระสุนให้เรียบร้อย ลองชุด เอาแชร์ จากนั้นก็interface progress คืออะไรวะ What the hell ว้าว พี่แน่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ What the hell What the hell ยืนนิ่งๆก็ได้วะ ยืนนิ่งก็ไม่โดนอีก มันเป็นบั๊กของเกมแน่ๆเลย นะ มันต้องเกิดจากบั๊กของเกมแน่ๆเลย What the hell บ้านกว่า ไม่รู้หรอกบ้านใครมั่วเป็นบ้านตัวเองหมดแล้วผม โอเค ผมซ่อมแป๊บนึงนะฮะทุกคน หมดยังเนี่ย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนกระสุนไปด้วย เอาสักกระสุนจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอา airdrop นะครับ โอเค เก็บของก่อน เก็บของก่อน ต้องฟาร์มนะครับ เดี๋ยว เอ้ย airdrop มา นี่ตกใจทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว med kit ซะหน่อยก่อนนะทุกคน เลือดจะหมด เปิดกล่อง airdrop กันทุกคน <laughs> ไม่ใช่ PUBG นะ โอเค น่าจะต้องมีศึก โอ้ย shit โอ้ shit shit โอ้ยบ่ถือก บ่ถือก ได้จังใดพี่น้อง สวัสดีแป๊บนึงลุง ฝีมือแล้ว gyroscope ทั้งนั้น ไม่ได้ลงไม่ได้เล็งอะไรเลย easy ไหมล่ะ โคตรง่ายเลย open เถอะอะไรก็มา เดี๋ยวหมามึงจะหอนจะเห่าทำไมนี่ โอเคลุงบอก ให้ไปที่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจำเป็นเผื่อจำเป็น อ่ะ ยังไม่จบอีกเลยลุงเนื้อเรื่องลุงนี่มันยาวจริงๆเลยนะ Oh yeah. Need some time. อ่ะมันซ่อมไม่ได้ว่ะ What the hell โอเค สวย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับ EP 2 นะครับ กับ LifeAfter นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน